เอาแล้วครับผมสำหรับวันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีการหาเกาะลับแบบง่ายๆหาแบบเจอปุ๊บหาปุ๊บเจอปั๊บเลยนะครับผมมานะเทคนิคลับจากช่องพี่โก้เลยนะครับผมพร้อมกับบอกวิธีนะครับผมหาผลปีศาจนะครับผมตามจุดต่างๆนะครับผมซึ่งเป็นจุดที่เกิดผลเทพทั้งหมดและวิธีตีเรือยังไงให้ได้ผลปีศาจดีๆไปดูกันเลยครับเอาละครับผมอันดับแรกว่าด้วยเรื่องของเกาะลับกันก่อนนะครับสำหรับเกาะลับนะครับเวลาเราเจอนะครับเราจะต้องล่องเรือหานะครับถ้าไม่มีเรือก็ไม่มีเกาะลับนะครับและจุดที่พี่โก้มาบ่อยที่สุดก็คือระหว่างเกาะแรกนะครับผมกับเกาะมังกรนะครับมาระหว่างนั้นเลยนะครับอ่าเนี่ยนะฮะและที่สำคัญคือต้องมานะครับผมเลยเขตสี่มานะครับผมอ่าจะเจอบ่อยมากเลยบริเวณนี้นะครับเลยเขตสี่มาถ้าเราไม่เจอนะครับให้เราทำการออกเกมหรือว่าเปลี่ยนเซิร์ฟไปยังเซิร์ฟอื่นๆนะครับและเริ่มทำการเข้าหาใหม่นะครับก็สามารถ เอ เอฟ เค ร่องล่องเรือนะครับผมอ่าหาได้เลยนะครับสำหรับเกาะลับเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะครับก็จะโผล่ขึ้นมาเองนะครับโอเคครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับผมว่าผลปีศาจดีๆเนี่ยมีหรือเปล่าในเกาะลับนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะตามหาของวันที่ดีที่สุดในวันนี้เลยนะครับจริงๆมันจะแจ้งบอกนะครับว่า Mirage Island เนี่ยมันจะขายอะไรมันจะมี Advanced Fruit Dealer หรือว่าตัวขายผลไม้ปีศาจเนี่ยจะแจ้งบอกนะครับโดยจะบอกจากดิสของแอดมินนะครับหรือเราสามารถไปดูใน YouTube ก็ได้ช่องที่ live stream อยู่นะครับก็มีอยู่หลายช่องช่องคนไทยก็มีนะนะครับโอเคครับผมสำหรับเกาะลับนะครับผมส่วนใหญ่แล้วจะขายผลปีศาจที่ไม่เปิดขายในเกาะปกตินะครับหรือว่าตัวขายปกติและที่สำคัญคือมันส่วนใหญ่แล้วนะมันจะเป็นผลระดับ mythical นะครับวิธีการหาให้เร็วนะครับแนะนำให้มาหากับเพื่อนนะครับพาเพื่อนมาเยอะๆเลยนะครับผมมานะฮะหรือใครก็ได้บอกให้เพื่อนกดเข้าตามมาในเซิร์ฟอะไรประมาณนี้นะครับก็จะหาได้เร็วขึ้นก็ในนี้ก็มีแบบตังเบลีนะครับก้อนละแบบว่าเป็นหมื่นเลยนะครับเอ่อหีบละหมื่นเลยแล้วก็แบบมีตังเขียวด้วยนี่นะครับตอนนี้ให้พี่ก้องช่วยหากันอยู่นะครับอ่าเดี๋ยวดูว่าหาเจอไหมนะครับแนะนำใช้ผล kitsune หรือว่าผลอะไรก็ได้ที่แบบมันวิ่งเร็วๆอ่ะหรือว่าบินได้นะครับจะหาได้เร็วมากถ้าเราหากลางวันจะหาได้ดีมากแต่ถ้ากลางคืนนะครับให้เราเปลี่ยนไอเทมนะครับเป็นหน้ากาก kitsune นะครับมันจะช่วยในการหาได้ดีกว่านะครับโอเค ตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนพี่ก้องจะเจอแล้วนะเพราะว่ายืนอยู่เฉยๆเนี่ยเห็นปะเป็นพระอยู่โอเคมาดูกันดีกว่าอ่านี่ครับเจอแล้วจริงๆครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับผมว่าเป็นผลปีศาจอะไรนะครับระดับ mythical หรือเปล่านะครับประจำวันนี้นะครับ สามารถไปดูตามดิสของแอดมินได้เลยนะพี่โก้เจอตรงวันเลยนี่เป็นไงผลแมมมอสนะครับอ่าเนี่ยก็สามารถที่จะกดซื้อได้จริงเลยนะครับเป็นเบลีประมาณนี้เห็นปะมันจะมีให้ซื้อเป็นเบลีอยู่นะครับอ่าก็ไม่ต้องเติม Robux นะครับวิธีการนี้สำหรับใครที่แบบอยากหาผลเทพแต่ไม่อยากจ่ายตังค์นะก็ผล kitsune พี่โก้ก็ได้มาจากตรงนี้แหละเกือบจะทุกครั้งนะครับผมอ่าส่วนวิธีอื่นๆนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับจุดเกิดผลเทพโลกหนึ่งโลกสองแล้วกันเดี๋ยวโลกสามอีกทีหนึ่งวันนี้ก่อนรับโลกสามแล้วโอเคสำหรับจุดเกิดผลเทพนะครับในโลกหนึ่งนะครับที่พี่โก้เจอบ่อยก็คือเป็นแบบจุดที่แบบมักจะเกิดผลแรๆบ่อยเลยนะนะครับอ่าเลือกเลยแล้วกันว่าจุดไหนนะครับผมอ่าเพราะว่า มันก็มีหลายจุดใช่ไหมแต่ละโลกนะครับจุดเกิดผลปีศาจเนี่ยก็มีหลายจุดมากๆนะครับแต่ที่พี่โก้แนะนำนะครับคือจุดที่เกิดบ่อยเลยแล้วกันนะครับเกิดบ่อยเลยก็คือแบบถ้าเราไปเนี่ยอาจจะเจอผลดีเลยนะครับจุดแรกไม่ใช่น้ำตกตรงนี้นะครับผมโอเค มาไม่ใช่น้ำพุนะไม่ใช่น้ำตกพูดพูดผิดก็คือเกาะสุดท้ายของโลกหนึ่งนะครับอ่าเกาะสุดท้ายของโลกหนึ่งก็น่าจะเป็นคุกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ <laughs> เออไม่แน่ใจเหมือนกันหรือไม่ใช่นะจำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็อยู่เกาะท้ายๆเกาะนี้นะครับจะเจอผลปีศาจอยู่นะครับผมตรงนี้เลยนะครับผมก็คือด้านขวาของเกาะนะครับและก็มีบอสอยู่ทั้งหมดสามตัวรู้สึกว่าจะเป็นเกาะของโดฟามิงโกนะครับอ่ามีลูกน้องโดฟามิงโกด้วยนะก็เจอผลระดับ mythical นะครับบ่อยมากนะครับตรงนี้นะครับก็สามารถเปลี่ยนเซิร์ฟค้นหาได้เลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการหาจุดที่สองนะครับก็คือลาวาหรือว่าแมกมาตรงนี้นะครับผมเจอบ่อยมากนะครับอ่าก็อยู่ซ้ายมือตรงนี้นะครับมักจะเป็นผลดีผลหลักล้านขึ้นไปทั้งนั้นนะเท่าที่พี่โก้มาเจอนะครับผลเกลือเนี่ยมีน้อยมากนะครับก็ให้ทุกคนลองเปลี่ยนเซิร์ฟนะครับผมแล้วก็หาหาหาดูนะครับผมเผื่อมันเกิดเอาไว้นะครับเราก็จะได้เห็นนะครับโอเคต่อไปนะครับผมในโลกสองกันบ้างดีกว่า สำหรับในโลกสองนะครับตรงเนี้ย โอกาสเกิดผลเทพเนี่ยจะเกิดบ่อยมากนะครับผมมานะบ่อยมากๆเลยนะครับและเป็นผลแบบหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นผลฟาร์มผล พี วี พี ผลอะไรเงี้ยก็คือแบบมีเยอะมากนะครับและเกิดบ่อยมากๆนะครับโดยเฉพาะนะครับผลโมจิเกิดบ่อยมากๆเลยนะครับที่ตรงนี้นะครับที่มันมันจะมีอยู่สองฝั่งใช่ไหมน้ำแข็งนะครับแล้วก็ลาวานะครับจุดที่จะเกิดนี่คือ หัวมุมตรงนี้เลยนะครับผมมานะฮะมุมตรงนี้เลยมุมซ้ายมือเข้าไปบนสุดนะครับของแผนที่ลาวาเห็นว่าเป็นผลโมจิอีกแล้วนะครับซึ่งพี่โก้เจอบ่อยโคตรๆเลยนะครับผลโมจิตรงนี้นะครับผมมานะสำหรับใครที่ <coughs> ต้องการหาผลโมจิอยู่นะครับ ตรงนี้ช่วยได้นะครับอ่าแล้วก็ลองเปลี่ยนซื้อไปดูเรื่อยๆนะครับ ในการค้นหาตรงนี้เกิดบ่อยมาก โอเค จุดต่อไปนะครับก็คือจุดตรงนี้นะครับ ใกล้ๆคาเฟ่เลยนะครับ ที่มันมีหมู่บ้านอยู่ทางซ้ายมือนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้จะเกิดบ้างไม่เกิดบ้างนะ ผลผลดีนะครับ แต่พี่โก้เคยเจอผลช้างมาแล้ว ตรงนี้นะครับ รอบนี้ก็เจอผลช้างเหมือนกันนี่นะครับ ตรงนี้เลยนะครับอ่าแต่ผลอื่นๆพี่โก้ก็เคยเจอ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นผลเกลือนะอ่าอันนี้คือไม่การันตีว่าเจอผลดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เจอบ่อยตรงนี้เป็นจุดเกิดผลที่แบบมันแจ้งในแมปอะบ่อยนะครับผมก็สามารถมาหากันได้สำหรับคนที่แบบไม่มีเกมพง game pass อะไรแบบนี้นะครับ ก็มาเจอเนี่ยตรงนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะ เพราะมันเกิดบ่อยมากนะครับ ตรงนี้กับปราสาทน้ำแข็งนะรู้สึกนะครับ โอเคครับ และจุดอีกจุดหนึ่งนะครับ จุดที่คนไปน้อยมากก็คือเกาะอูซกนะครับ ที่แบบเราเอาไว้ทำเขาเรียกว่าอะไรคาบูชะของอูซกตรงนี้นะครับอ่าจะมีผลปีศาจเกิดอยู่ข้าง เอ็น พี ซี อูซกเลยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับอ่าก็เป็นผลโมจิอีกแล้วนะครับผมมาที่เคยเจอมานะฮะก็แบบเป็นอะไรที่ Amazing อยู่เหมือนกันนะครับอ่าและไม่มีใครมาด้วยนะ ไม่มีใครแย่งด้วยตรงนี้นะครับ โอเค จุดต่อไปเลยก็คือจุดข้างคาเฟ่บริเวณนี้ อันนี้ไม่การันตีนะครับ เพราะว่ามันมีผลปีศาจนี่เกิดขึ้นหลากหลายมากนะครับ ตรงนี้นะครับ อยู่ข้างที่ทำเผ่ารู้สึกนะ อยู่ทางที่เกาะทำเผ่าตรงนี้เลยนะครับ แรกๆเลยแรกๆเลยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ก็ได้มาเป็นผลพิษนะครับผมหรือว่าผลเวนอมนั่นเองนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูจุดที่ผลปีศาจ drop จากเรือบ่อยนะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นผลดีแล้วก็บ่อยด้วยนะครับอ่าใช่ว่ามันจะแบบ drop ผลดีหมดนะอ่าเราไปตีตรงไหนนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเกาะกะโหลกเกาะสุดท้ายของโลกสองซึ่งตรงนี้พี่โก้มาตีประจำเลยครับผมและผลลัพธ์ที่ได้ก็คือดีมากๆนะครับ ส่วนใหญ่แล้วผลจะ drop เลยนะครับ แค่เราอยู่หน้าเกาะเนี่ยนะครับ ก็คือแบบตีสามลำ drop หนึ่งอ่ะนะครับ แต่อยู่ที่ว่ามันจะสุ่ม drop นะครับว่าเป็นอะไรนะครับ รอบนี้พี่โก้ได้มาเป็นผลพระนะครับ อือหือผลบุดด้านะครับตึงๆเลยนะครับ บอกเลยนะครับ ดีนะ บอกเลยว่าโคตรดีนะครับ ตรงนี้นะครับ และยังมีอีกที่หนึ่งนะครับ ก็สดๆร้อนๆเลยนะครับ เพิ่งไปตีมานะครับ เมื่อวานนะครับ ก็คือระหว่างเกาะหนวดดำนะครับ ตรงกลางเลยนะครับ แล้วก็เกาะน้ำแข็ง แล้วก็เกาะคาเฟ่นะครับสามเกาะนี้เลยนะครับ อยู่ตรงกลางให้เราขี่เรือไปจอดตรงกลางเลยนะครับ ตรงนี้จะมีเรือและก็เจ้าทะเลด้วยเกิดบ่อยด้วยนะครับ เพราะว่ามันเหมือนแบบเป็นเกาะอะไรเกาะหนวดหนวดดำนะครับ และ drop เป็นผลวีนอมนะครับ โอ้โห บอกเลยว่าโคตรสุดนะครับอ่ารอบหน้านะครับ เดี๋ยวรอติดตามคลิปได้เลยนะครับ จะเป็นโลกสามนะครับ ว่าจุดไหนมันเกิดผลเทพกันบ้าง รอติดตามรับชมได้เลยครับผม